สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับ Laksamee in Switzerland นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ลักจะมาพูดถึงเรื่องภาษานะคะว่าอยู่สวิตเซอร์แลนด์นะคะจำเป็นจะต้องใช้ภาษา ที่ที่เราอยู่นะคะก็คือโซนที่รักอยู่นะคะจะต้องใช้ภาษาเยอรมันแล้วก็มีภาษาสวิสเยอรมันนะคะ แล้วก็ ถามว่าการสื่อสารในชีวิตประจำวันนะคะหรือว่าการแบบ ความจำเป็นในการใช้ภาษาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ถ้าใครพูดภาษาสวิสได้ก็พูดภาษาสวิสนะคะส่วนใครที่พูดภาษาเยอรมันได้ก็พูดเยอรมัน แต่เวลาที่เราสื่อสารกับคนสวิสหรือว่าคนที่นี่นะคะมันก็จะแบ่งเป็น คนสวิสแท้นะคะกับ คนที่เป็นประเทศอื่นแล้วมาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะการฟังสำเนียงอะไรเงี้ยมันก็จะต่างกัน แล้วก็ถ้าเป็นแบบ 600 เลยก็จะเป็น คนประเทศเยอรมันที่อาศัยอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนภาษาที่เมียฝรั่งนะคะอย่างเราเนี่ย เป็นคนไทยที่มาอยู่ต่างแดนแล้วเราจะเจอกับ สภาพแบบอะไรนะภาษาอย่างเงี้ยที่แบบว่าเราจะสื่อสารภาษาอะไรสำหรับเราเนาะรุ่นรักเนี่ยก็เรียนภาษาอังกฤษมาจากที่เมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหม ฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็สื่อสารภาษาอังกฤษได้ในการ แต่ว่าใช่ว่าคนสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคนสวิสเนี่ยจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ทุกคนนะคะก็แล้วแต่คนคนไปอีกนะคะทุกคนฉะนั้นแต่เด็กวัยรุ่นนะคะส่วนมากแล้วน่ะอย่างเช่น อายุ25เหมือนรักเนี่ยเขาจะสื่อสารภาษาอังกฤษได้เสียส่วนมากนะคะ ถ้าเราเพิ่งมาสวิตเซอร์แลนด์ใหม่ๆอะ คือแน่นอนเราสื่อสารภาษาเยอรมันไม่ได้เยอะแน่ๆถ้าเราได้เราก็ได้เป็นประโยคอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถที่จะพูดเป็นเรื่องราวได้ทุกอย่างอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาก็จะสื่อสารคนที่เขาอยากคุยกับเราจริงๆอะ เขาจะเข้ามาสื่อสารกับเราเป็นภาษาอังกฤษนะคะแล้วเราก็พูดภาษาอังกฤษกับเขา ก็คือช่วเวลาที่เราไปข้างนอกอะเราจะสื่อสารเป็นภาษาเยอรมันใช่ไหมแต่ว่าบางคนเขาก็อันนี้คือประเด็นจากพี่เอมี่เนาะก็รักเอามาพูดก็คือแชร์ประสบการณ์เนาะก็คือว่า เวลาที่รักออกไปอะเขาอยากอธิบายอย่างเงี้ยเป็นภาษา เราก็อยากให้เขาอธิบายเป็นภาษาเยอรมันนะแต่ว่าเขากลัวเราไม่เข้าใจอะเขาก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษให้เราเหมือนรักไปบาร์อย่างเงี้ยรักถามว่า Was ist passiert อะไรอย่างเงี้ย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็คือเห็นตัวเขาเหมือนประมาณว่า เหมือนโดนอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เขาก็อธิบายพยายามอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือเราก็อยากให้เขาอธิบายเป็นภาษาเยอรมัน เพื่อที่เราจะฟังฟังรู้หรือไม่รู้อะเราก็จะฟังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ให้เพื่อที่จะได้ชินอะไรเงี้ย แล้วก็เพื่อนของแฟนน่ะชอบพูดเป็นภาษาอังกฤษกับเราเพราะว่าเขาอยากเข้าหาเราด้วย คือแบบ คือเราไม่ได้อยากให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับเรานะ เราอยากให้เขาพูดภาษาเยอรมันกับเราอะแต่เขาก็ยังไม่ชินแต่ว่าก็แบ่งนะ ก็แบบว่า เขาก็กลัวว่าเรายังพูดภาษาเยอรมันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออไม่เขาก็อยากแบบ เขาก็ยังไม่เปลี่ยนอะเขาอยากเข้ากับเราได้อะประมาณเนี้ยอยากเข้าหาเราเพราะว่าเขาเห็นเราสื่อสารกับสามีเป็นภาษาอังกฤษเนาะเพราะว่าสามีเขาสไตล์นี้อยู่แล้วอะเขาใช้ภาษาอังกฤษอะเออนั่นแหละ ทีเนี้ยแบบว่า จะเปลี่ยนก็จะไปสั่งเขาจะไปบอกเขามันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่อยากพูดมากก็ไม่ค่อยอยากพูดสักเท่าไรอะแต่ถ้ากับเพื่อนสามีที่สนิทๆที่แบบมีคนหนึ่งอะก็เวลาเจอหน้ากันก็พูดเยอรมันด้วยอังกฤษด้วยแต่ว่าส่วนมากถ้าที่บายพูดเยอะๆอะจะพูดเป็นภาษาอังกฤษ ก็คิดว่าเออเข้าใจกันอะไรเงี้ยส่วนคนอื่นที่เป็นอายุเท่ากันอะไรเงี้ยแล้วก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ถ้าแบบเจอกันข้างนอกบางทีก็อยากพูดเป็นภาษาเยอรมันแต่ถ้าคุยกันเยอะๆอะก็เยอรมันไม่คุยแล้วคุยภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันก็ไม่มีอารมณ์ไงมันต้องคิดเยอะอะไรเงี้ยมันต้องคิดว่าเฮ้ยจะพูดอะไรดีวะอะไรเงี้ยถ้าภาษาอังกฤษเราไม่ต้องคิดแล้วอะเราอยากพูดอะไรก็พูดอะนั่นแหละ ก็มันก็จะแบบ ส่วนแบบใครที่สามีใครที่แบบไม่เก่งภาษาอังกฤษเงี้ยรักเห็นวัยรุ่นน่ะแบบเก่งภาษาอังกฤษมากอะคือเมียฝรั่งหลายคนเลยถ้าแบบคบกันมาแล้วใช้ภาษาอังกฤษกันก่อนน่ะแบบแล้วถ้าผู้ชายเก่งภาษาอังกฤษด้วยอะถ้าจะเปลี่ยนน่ะเปลี่ยนยากเหมือนแบบคือตอนเนี้ยคือรักก็ไม่ได้เปลี่ยนเขานะรักแค่พูด2ภาษาพูด2ภาษาอย่างเงี้ยก็คือนั่นแหละก็ใช้2ภาษาเลยก็คือไม่เปลี่ยนเขาไม่ให้เขาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยคือภาษาไหนมันก็พูดได้มัน Good morning อะไรอย่างเงี้ย Guten Morgen Guten Morgen อะไรอย่างเงี้ยคือก็พูดภาษาไหนพูดก็พูดไปเหอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าให้เรารู้นั่นแหละ ส่วนคนที่ทำงานถ้าเขาชินกับภาษาอังกฤษมาอะไรเงี้ย เขาก็อยากพูดภาษาอังกฤษกับเราอย่างเงี้ย ก็ไม่เข้าใจแต่เราก็อยากเรียนเยอรมันไง แต่บางทีเขาก็อยากพูดแต่เราก็ไม่อยากเลือกคนว่าคนนี้จะต้องพูดภาษาอังกฤษไง คือคิดว่าเออคนนี้จะต้องพูดเยอรมันเพราะว่าเราก็อยากเก่งภาษาเยอรมันไงภาษาอังกฤษเราก็อยากก็เราถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งไงภาษาอังกฤษของเราที่เราใช้อะ ถึงอาจจะไม่แบบ perfect เหมือนเจ้าของภาษาแต่ว่ามันก็สื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอะ เหมือนแต่ภาษาเยอรมันมันก็ยังไม่ได้ทุกประโยคอะ I don't know what you think คือเราไม่สามารถที่จะพูดแบบ ทุกอย่างที่เราอยากจะพูดได้ในตอนนั้นน่ะคือเราต้องแบบต้องมาเรียนให้จบอีกว่าเฮ้ย ประโยคนี้พูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคนถ้าคนไม่ได้ภาษาอังกฤษมาเลยมันก็ดีมันก็ดีคนละแบบแต่ว่าก็ไม่ได้อยากเหมือนใครอะ เออก็เป็นตัวเรานี่แหละก็ ไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นเนาะ experience ต่างกันประสบการณ์ก็ประสบการณ์ต่างกันไง experience ก็พูดภาษาอังกฤษคำไทยคำ <laughs> แล้วก็เยอรมันมาอีก เหมือนเราทำงานกับพี่คนไทยที่เนี่ย บางทีเราคิดคำไทยไม่ออกนะ แล้วก็พูดเป็นภาษาเยอรมันเลย <laughs> เอา Tomaten ให้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย คือ Kartoffel อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมันฝรั่ง เอา Kartoffel ให้ด้วย อะไรอย่างเงี้ย Karotten Mandeln อะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นภาษาที่เนี่ยแล้วก็พูดทับศัพท์เลยเพราะว่า มันคิดไม่ออกอะเออมันเร็วกว่าเพราะว่าเราจะต้องใช้เยอรมันด้วยอย่างเงี้ยแล้วถ้าเรามาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา Oh my god เห็นไหมเพราะว่า คนให้คิดว่าเฮ้ยคนมาอยู่เมืองนอกอะกระแดะอะไรอย่างเงี้ยกลับมาพูด ภาษานั้นภาษานี้ผสมกับภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ยแหมถ้ามาอยู่แล้วก็จะเข้าใจเองว่าเออ เรามาแล้วทีเนี้ยไหนจะทักทาย Guten Morgen Good morning Good อะไรอย่างเงี้ยคือภาษาหลายภาษาอย่างเงี้ยมารวมกันเนาะ อืมนั่นแหละ แต่ว่าก็ฝากก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่เรียนภาษาใหม่ คือแบบ ไม่ต้องอยากเป็นเหมือนคนอื่นหรอกให้แบบเป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละก็ค่อยเรียน นักก็เรียนไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนเรื่องแบบ ที่รักบอกว่าคุยภาษาอังกฤษเฉพาะกับคนรู้ใจ ก็คือเหมือนเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราคุยกันแล้ว รู้เรื่องอะแล้วเราแบบ อยากคุยกันเยอะๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษแต่ส่วนมากมีน้อย รักก็จะใช้ภาษาอังกฤษแค่กับ เพื่อนของสามีคนนึงก็คือ เพื่อนสามีคนนี้เขาพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วมัน สไตล์การพูดคล้ายๆกับสามีเนาะก็คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเออ ก็พูดกันรู้เรื่องอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยให้คนนี้ยกเว้นพูดภาษาอังกฤษได้แล้วก็คนที่สองก็คือสามี ยกเว้นกรณียกเว้นพูดภาษาอังกฤษกับเราได้แล้วก็พี่ที่เป็นคนประเทศไอร์แลนด์ สองคนก็พูดภาษาอังกฤษกับเราได้ แล้วก็ แต่คนอื่นเช่น ถ้าพี่ที่ทำงานอีกคนหนึ่งถ้าเขาแบบอยากพูดกับเรา ถ้าพี่ทำงานอีกคนหนึ่งนะถ้าเขาอยากอธิบายพูดอะไรแบบเป็นจริงเป็นจังอย่างเงี้ย แบบมันก็ไม่เยอะมันไม่บ่อยไงเพราะว่าเรา ไม่ค่อยอยากให้เขาพูดแต่เขาก็ชอบพูด เขาก็จะชอบพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันแต่ว่าก็คือ แต่ว่าเขาเลือกช่วงเวลาไง เขาก็ชอบพูดภาษาอังกฤษคนที่เนี่ยเขาก็อยากโชว์ความสามารถเนาะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้เงี้ย เขาก็จะพูดกับเราภาษาอังกฤษแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยพูดกับเราสักเท่าไหร่ถ้าพูดก็พูดเล่นแต่ก็คือไม่เยอะ แต่ถ้าแบบเป็นจริงเป็นจังที่อยากอธิบายอะไรเงี้ยให้เราฟังเช่น ตอนนี้ จะเกี่ยวกับเรื่องแอปในโทรศัพท์อะ SBB อะไรเงี้ยเขาอยากอธิบายอะไรเงี้ยให้เราฟัง เขาก็พูดเป็นภาษาอังกฤษ ให้เราเงี้ยแต่นานๆเราจะพูดทีเพราะว่าเราไม่อยากให้ชินภาษาอังกฤษเราอยากให้ชินภาษาเยอรมันเวลาเจอหน้าคนเนี้ยต้องพูดเยอรมัน เราจะรับรู้อัตโนมัติอะไรเงี้ยนั่นแหละไม่อยากให้มันชินปากชินความรู้สึกชินหน้าอะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะไม่อายในการสื่อสารกับคนนี้ต้องพูดภาษานี้อะไรเงี้ย นั่นแหละเหมือนภาษาไทยภาษาเขมรเนี่ยภาษาเขมรเจอหน้าคนนี้ต้องพูดภาษาเขมรนะไม่พูดไทยไม่ได้เลยเงี้ยนั่นแหละเจอหน้าคนนี้ต้องพูดภาษาไทยอะไรเงี้ยเขาฟังเขมรไม่รู้เรื่อง อะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้กับสามีก็พูดเยอรมันด้วยอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยอายเหมือนแต่ก่อน นั่นแหละ ส่วนอีกคนหนึ่งที่รักใช้ภาษาอังกฤษด้วย ก็คือคนรู้จัก แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้จักแล้วอะ ก็คือเราใช้ภาษาอังกฤษด้วยกันแต่ก็มีเยอรมันมาด้วยแต่ว่าเพราะว่าเราพยายามพูดเยอรมันไงแต่ว่าพอเจอกันจริงๆแล้วอะเราก็ใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายดีอะ <laughs> รู้สึกว่ามันคุ้นเคยแล้วแบบอยากพูดเยอะๆอย่างเงี้ยเออก็เลยใช้ภาษาอังกฤษต้องดูอารมณ์ด้วยอะไรเงี้ยอารมณ์ว่าเอออารมณ์วันนี้แบบดีไหมอะไรเงี้ย <laughs> อยากคิดอะไรเงี้ยภาษาเยอรมันไหมเพราะบางทีมันเยอะนะแล้วแบบแล้วเรายังพูดได้แบบไม่แบบทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็ไม่สามารถอธิบายได้ทุกอย่างฉะนั้นเลยแบบอารมณ์ที่แบบพูดภาษาอังกฤษแต่ต้องเป็นคนที่เขาจะต้องสื่อสารกับเราแบบเข้าใจด้วยอะภาษาอังกฤษที่สามารถสื่อสารกันได้อะแต่ถ้าภาษาอังกฤษบางคนอะมันก็บางคนก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับเราได้แบบโอเคใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเจ้าของภาษาอย่างเงี้ยเออก็ค่อยว่าไปอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นแบบเออเรียนมาเหมือนกันอะไรเงี้ยบางคนภาษาอังกฤษมันก็ไม่เข้ากับเราอะไรเงี้ยก็มีเนาะฉะนั้นแล้วมันก็เลือกคนพูดเนาะอันนี้ก็เพิ่งเลิกงานนะคะแต่ว่าถ้าเราแบบจะสื่อสารภาษาไหนก็สื่อสารไปเหอะแต่ว่าสิ่งสำคัญเนาะตอนนี้ก็ภาษาอังกฤษก็ได้แต่ว่าลืมๆไปก่อน <laughs> ฝึกภาษาเยอรมันอยู่นะคะแต่ว่าภาษาเยอรมันก็มีการพัฒนาขึ้นแล้วอะก็ถือว่าโอเคอะก็อ่านออกเขียนได้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆหาความหมายไปเรื่อยๆเนาะแบบเรียนที่โรงเรียนก็โอเค Getränk ค่ะก็ถือว่าโอเคแหละคนที่อยู่ที่เมืองนอกอะเขาก็สื่อสารภาษาที่3กันได้แหละภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะแต่ถ้าประเทศที่เขาแบบที่ใช้ภาษาอังกฤษอันนั้นเราก็ต้องเรียนภาษาอังกฤษแบบมากขึ้นแต่ว่าเราก็จะเป็นเองอัตโนมัติแหละแล้วก็ไม่แบบไม่เห็นจำเป็นต้องอิจฉาคนที่แบบพูดภาษาอังกฤษที่อยู่กับเจ้าของภาษานะคืออันนั้นมันก็เป็นชีวิตของเขาอะเหมือนคนอยู่ไอร์แลนด์เงี้ยเขาก็พูดอังกฤษสำเนียงไอร์แลนด์ที่พูดเร็วๆอะคนไทยก็พูดภาษาอังกฤษไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องเอามาเปรียบเทียบกันเลยอะ เหมือนถ้าไปติดต่อ อะไรนะ ไปติดต่อคนไทยที่อยู่ประเทศไอร์แลนด์หรือเมืองที่ชื่อดับลินอะไรอย่างเงี้ย คือสำเนียงประเทศนี้มันก็จะต่างจากประเทศอื่น มันก็จะพูดเร็วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่ถ้าเป็นออสเตรเลียอย่างเงี้ย เขาจะพูดอีกสำเนียงหนึ่งอะ พูดอีกสไตล์หนึ่งอะ อเมริกาก็อีกสไตล์หนึ่ง อังกฤษก็อีกสไตล์หนึ่งอะ แล้วแบบว่า มันจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ว่าแม่งเธอพูดภาษาอังกฤษแม่ง อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ อะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบมันไม่เกี่ยวกันแล้วมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันด้วยเราไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่นด้วย คือมันอยู่ที่ประสบการณ์ของเราแต่ละคนน่ะ มันไม่เหมือนกันน่ะแล้วทีเนี้ยถ้า เมืองนั้นก็ใช้แค่ภาษาเดียวอย่างเงี้ย สำเนียงเขาจะต้องแบบก๊อบปี้สำเนียงเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาใช่เปล่า เหมือนถ้าเราอะเหมือนแล้วก็มีคนที่แบบรักรู้จักเนี่ยเขาสำเนียงนี้ใช่เปล่าเวลาที่เราไปอยู่ใกล้เขาแล้วก็เรียนรู้จากเขาเงี้ยแล้วก็จะออกสำเนียงคล้ายๆกันอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามาอยู่กับอีกคนหนึ่งแล้วพูดสำเนียงเนี้ยเราก็จะออกสำเนียงนี้ แล้วแบบว่าพอเรามาเนี่ย ประเทศเนี้ยที่เราใช้อะการพูดภาษาของเรามันจะเริ่มแบบ มันเริ่มแบบ ปน มันปนปี้ <laughs> มันปนกันอะแบบบางทีแบบมันไม่ได้ตั้งใจนะแบบ Was heißt das auf Deutsch บางทีอะมันก็ไม่ผิดนะแต่บางทีอะมันก็หลุดมันหลุดภาษาอังกฤษกับเยอรมันน่ะในประโยคเดียวกัน2ท่อนน่ะแบบ อังกฤษกับเยอรมันมาผสมกันได้ไงอะ Was heißt das auf Deutsch Was heißt das auf Deutsch Was heißt das auf Deutsch ก็คืออันนี้เยอรมันทั้งหมดนี้ไม่หลุด แต่ประโยคบางประโยคมันก็อาจจะมีหลุด No nein thank you danke มันก็ไม่เป็นไรอะมันก็ยังแบบ มันก็ยังรอดอะ แต่ก็นะบางทีหลุดก็ไม่รู้อะแต่ บาง ลองฟังที่รักพูดสื่อสารกับสามีดู มันก็จะมีแบบว่าแม่งมึงใช้สองภาษาได้ไงวะ <laughs> มึงไม่เหมือนคนอื่นเลยเออนั่นแหละเขาเรียกว่าภาษาผัวเมียเว้ยนั่นแหละ ภาษาผัวเมียมันก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะทุกคน มันแล้วแต่ประสบการณ์ของชีวิตใครชีวิตมันมันลอกเลียนแบบกันไม่ได้เลย จริงๆแล้วเป็นอย่างนั้นเลยไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น แล้วก็เห็นนะแบบบางคนที่อยู่ที่เนี่ย พี่คนไทยเนาะ เขาก็จะสื่อสารกับสามีเป็นภาษา Hochdeutsch อย่างเดียวเลย อันนี้ก็คือสามีเขาสนับสนุนไงเขาจะ Hochdeutsch อย่างเดียว แล้วไม่มีภาษาอังกฤษด้วย เขาเรียกว่า fertig finish ภาษาอังกฤษ คือจบภาษาอังกฤษไม่เอาแล้วที่นี่ต้องใช้เยอรมัน แต่ของรักเนี่ยจะเป็นแบบว่าคนรอบตัวนี่พูดภาษาสวิส ภาษาเยอรมัน แล้วก็ภาษาอังกฤษ 3 ภาษาเนาะ แล้วเราพูดไทยด้วยอย่างเงี้ยเออฉะนั้นมันก็หลายภาษารวมกัน ฉะนั้นแบบเราได้ยินภาษาสวิสใช่เปล่าเราก็จะต้องพูดตามอยู่แล้ว อันนี้คือเหมือนเป็น trick เล็กๆอะสำหรับภาษาสวิสเงี้ย แล้วก็พูดภาษาสวิสบ้าง ภาษาเยอรมัน แต่เน้นๆก็คือเยอรมัน แต่ว่าภาษาสวิสก็มีหลุดนั่นแหละ เพราะเราฟังบ่อย นั่นแหละ อะไร โอเค คลิปนี้นะคะ แล้วก็พูดเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะคะ ก็คือ be yourself ไม่ต้องตามคนอื่นนะคะว่า ไม่ใช่ว่าคนอื่นจะเป็นภาษาสวิสตัวเองอยากเป็นด้วยอย่างเงี้ยเหมือนเราเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ย คนอื่นก็อยากจะมาเป็น อยากจะมาพูดแบบเรา อยากจะมาใช้สองภาษาแบบเราอะไรอย่างเงี้ย มันจะมาเป็นเหมือนกันไม่ได้เนาะ เพราะว่าแต่ละคนต่าง experience เงี้ย เราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร โอเค แล้วขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย